I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ ITCORNER หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้รวมถึงนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ มาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ
ช่วงที่สองของรายการในวันนี้มาแนะนำโปรแกรมเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือ Ashampoo Burning Studio โปรแกรมสำหรับการบันทึกแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ค่ะ Ashampoo Burning Studio โปรแกรมเขียนแผ่น ซี ดี ดี วี ดี Blu-ray แบบแจกฟรี ปัจจุบันพัฒนาถึงเวอร์ชันหก โดยตัวโปรแกรมมีเครื่องมือแทบทุกอย่างที่จำเป็นในการบันทึกแผ่น ซี ดี ดี วี ดี Blu-ray และยังมาพร้อมกับโปรแกรมแปลงไฟล์ในตัว อย่างเช่น กรณีที่เราอยากนำแผ่น เอ็ม พี สาม บันทึกออกมาเป็นแผ่น ซี ดี Audio ตัวโปรแกรมจะแปลงไฟล์ เอ็ม พี สาม ให้ออกมาเป็นอีกฟอร์แมต เพื่อนำไปใช้กับเครื่องเล่นแบบต่างๆ ให้ในตัวเลยค่ะ ที่สำคัญตัวโปรแกรมมีขนาดที่เล็กมากเมื่อเปรียบเทียบกับซอฟต์แวร์บันทึกแผ่นหลายๆตัวค่ะ หน้าตาของตัวโปรแกรมมีลักษณะที่เรียบง่ายค่ะ เมนูสำหรับการทำกิจกรรมกับแผ่น ซี ดี ดี วี ดี Blu-ray Disc มีให้อย่างเพียบพร้อมค่ะ เมนูการบันทึกไฟล์หรือโฟลเดอร์ลงที่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี Blu-ray Disc สามารถ backup ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ของเราลงแผ่นด้วยโปรแกรมนี้ได้ ซึ่งตัวโปรแกรมจะสร้างไฟล์ Image ให้เพื่อง่ายแก่การจัดเก็บค่ะ เมนูสร้างแผ่นเพลงแบบต่างๆ ซึ่ง Ashampoo Burning Studio จะแถมโปรแกรมตัดต่อเพลงและแปลงไฟล์มาให้ในตัวเลยค่ะ หรือถ้าเป็นไฟล์ภาพยนตร์ ตัวโปรแกรมก็มีให้เลือกแบบบันทึกแบบปกติ หรือถ้าเป็น ดี วี ดี ก็มีการสั่งบันทึกในฟอร์แมตของ ดี วี ดี ให้เลยค่ะ แต่ถ้าหากไม่สะดวกที่จะคัดลอกหนังลงฮาร์ดดิสก์ก่อนแล้วค่อยบันทึก ตัวโปรแกรมก็สามารถคัดลอกจากแผ่นออกเป็นไฟล์ Image ก่อนได้ แล้วค่อยนำไปบันทึกในอนาคตค่ะ หน้าจอการคัดลอกข้อมูลจากแผ่นออกมาเป็น Image File เมื่อคัดลอกข้อมูลออกมาเป็น Image แล้ว ก็บันทึกกลับได้ค่ะ และเมนูสุดท้ายคือการสั่งลบแผ่น ซี ดี ดี วี ดี Blu-ray Disc แบบที่เขียนได้ลบได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันค่ะ เช่น อยากนำเพลง เอ็ม พี สาม ในฮาร์ดดิสก์บันทึกใส่แผ่น ซี ดี เพื่อนำไปฟังในรถยนต์ เราก็ทำการเลือกเมนู Burn or Leave Music Create an Audio ซี ดี ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้หน้าจอนี้ขึ้นมาค่ะ ให้เลือกกดที่ปุ่ม Add เพื่อนำเพลงจากฮาร์ดดิสก์เข้ามาในตัวโปรแกรม ถัดมาเลือกเพลงที่เราชื่นชอบทีละเพลง หรือจะเลือกทีละมากๆ ก็กดปุ่มชิปค้างไว้ แล้วเอาเมาส์ชี้เลือกทั้งหมดค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Add เมื่อได้เพลงที่ชื่นชอบแล้วก็กดยุติการเลือกเพลงด้วยการกดปุ่มที่ Finish ใส่เพลงลงในตัวโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Next เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการบันทึกได้เลยค่ะ สั่งบันทึกลงแผ่นเป็นการจบขั้นตอนค่ะ คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแล้วลองใช้งานได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอค่ะ